สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่าบนโลกนี้เราคือมนุษย์ต่างดาวนะครับ ของสำนักพิมพ์พิโคโลนะครับ เขียนโดยโออึมนะครับ ก็คือเล่มนี้นะครับจะเป็นหมวดหมู่วรรณกรรมเยาวชนนะครับ ซึ่งราคา 295 บาทครับ ก็คือเล่มนี้นะครับจะข้างใต้นะครับข้างหลังนะครับ จะเขียนไว้ว่าการจะเข้าใจใครคนหนึ่งอย่างสมบูรณ์ เราอาจจะต้องมองดูทั้งชีวิตของเขาก็เป็นได้ หากมองคนหลังมองดอกซากุระ พวกเราคงจะเหมือนมนุษย์ต่างดาวของกันและกันตลอดไป เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว 5 คนที่มีปมหลังชีวิตแตกต่างกัน เดินทางมาเจอกันและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในบ้านพักที่หมู่บ้านทันซา ประเทศปากีสถานนะครับสถานที่ที่ธรรมชาติช่างสวยงาม จนเกิดเป็นมิตรภาพระหว่างกัน และจุดประกายความหวังให้แก่กัน ในสถานที่ที่ทุกคนต่างคิดว่าจะได้รับการเยียวยาบาดแผลในใจที่ตัวเองต่างได้รับมาในอดีต วันหนึ่ง หนึ่งในห้าคนนี้ก็ชวนทุกคนเล่นเกมมนุษย์ต่างดาว เกมที่ให้ทุกคนตั้งคำถามที่แปลกประหลาด และมีตัวเลือกคำตอบให้เพียงสองข้อเท่านั้น หากใครเลือกข้อที่แตกต่าง คนคนนั้นคือมนุษย์ต่างดาว บางคนอาจจะคิดว่าฉันคือคนปกติ ไม่ได้แปลกแยกหรือแตกต่างจากใคร หรือกลับกันบางคนอาจคิดว่าฉันนั้นแปลกแยกจนเข้ากับใครไม่ได้ เมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกคนล้วนแตกต่าง เพราะทุกคนล้วนแปลกประหลาดในสายตาของคนอื่น ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เพราะเราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์หลังต่างดาวคนหนึ่งบนโลกใบนี้ขอบคุณฮะ